ตู้ไฟนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้กรองอ่าเครื่องกรองน้ำนะครับ แล้วก็จะมีท่อ พี วี ซี สามอันนะครับ
อย่ากระโดดนะกระโดดไป
ลากยาวมานี่นะครับ แล้วก็จะมีขี้ตะไคร้ตามอยู่ตามนี้ครับ จบรีวิว จะเอาเพลงไหมตอนบวกขอคำเดียวว่าจะเอาเพลงไหม ไม่เอาดีกว่ามันหน่วง
เอาครับอีฟิกเปล่า
อินเว้ยอินเว้ย
เพลงใช่ปะได้หมดอะมาดิ ก็มึงเสียไม่ได้
ไอ้น้อมอยู่ไหนไอ้น้อมอ่ะไอ้น้อมอยู่ไหน
นี่ครับพี่อยู่นี่ครับพี่สายฟ้า
มึงวิ่งคู่พี่เลยน้อง
สายฟ้าที่นี่เป็กบาร์ค้างได้น้อง
โอเคพี่รู้เรื่อง
เป็กบาร์ค้างได้ อัง
ฮัลโหล
เป็กบาร์ค้างได้เด้อ
โอเค พี่กรณ์พี่ ฮัลโหลพี่กรณ์พี่
เขาออกเป็นจังหวะ
โลโล
เขาออกเป็นจังหวะสามชา
เดี๋ยวนะพี่กรณ์อยู่ไหนวะ
พี่มีคนอยู่ข้างล่างมีคนอยู่ข้างล่าง เพื่อนเพื่อนโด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 น
เอาเราไม่ขึ้นมาวะ
ไม่ขึ้นมา
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ถอยมาพี่ถอยมาถอยมา
ไปเสียเปรียบ
โลโลอย่านิ่งอย่านิ่งโดนหน่อยโดนหน่อยโดนหน่อย มันมีคนโดนพี่มันมีคนโดน
น็อกอะ บล็อกอะ สต็อกอะ
ไอ้ไม่เกี่ยวออกไปด้วยครับไม่เกี่ยวออกไปด้วยนะ
โอ้ยเสียงใครเอ่ย ว้าเต็มเลยอ่ะ อุ้ยกี่โตวะน่าไม่ได้ กี่โตวะน่าทุกคน หรอพี่กรณ์พี่
ว่าไงว่าไง
ผมฝังเครื่องไว้แล้ว
โอเคกูกูกูเปิดคำซีไป
ฮัลโหลลงลงลงมาดิน้องน้องลงมา
เอ้ย เดี๋ยวมึงดูดิ เลย ตรงนี้ กูเสียไม่ได้ ไอ้
เก็บ stamina ไว้ด้วย
ก็กูเสียไม่ได้อ่ะไอ้อะเฮีย เผา ได้แล้วน็อกอ่ะ บล็อกอ่ะ ได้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 หรอได้ ได้ แฟนอ่ะ ได้แพ้อ่ะอ๋อ ครับ นั้นเคยรักกัน เคยรักกัน ชักนำ นั่นรักกันฟังให้มึงดูอ๋อได้สู้อ่ะได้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 ว่าดูบอลอย่า ตึงตึงก็พวกเสียไม่ได้อ่ะเฮียพวกก็พวกเสียไม่ได้แล้วแล้วแล้วมึงมีเคยแล้วล่ะพวกเสียไม่ได้อ่ะ ไอ้ ไอ้ ก็จะไม่ได้เลยเราแล้วในสิ่งเราเปล่าไม่ได้ มา
พาไปดูนมหนูปัญญาอ่อน
ล็อกอ่ะแล้วเราจะ กูบล็อกอ่ะแต่ก็จะแต่จะจะซักอ่ะ เส้นคลางปะ ขอแอคนิดนึง บล็อกอ่ะ ขอได้เป็นเพลงนะครับทุกคน ไม่ไหวบอกไหว นี่ ขอจะเปิดเพลง The Boss เลยนะ The Boss ตอติ อย่า
กาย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 
เฮ้ยเฮียคือมึงมาไก่แล้วคือมึงมาไก่แบบ
ผมไม่ทราบไงพอดีผมเพิ่งเปิดกระชาได้
อ่า อัน อันนึง ไอ้ลูกผมเราเปิดเพลง มา
คารา
ดีกว่าวะ
คาราโอเกะ
อ่า
You were moved.
อาเธอร์เดฟลไอ้เชี่ยมันก็เริ่มเริ่มทำติดบอล ฟักกับเธอซิว่าไงพี่
เอาเอาเปิดหูดิ
ได้แล้ว
เอามึงมึงโกอยู่
โกอยู่ปะถ้าโกไม่ต้องมานะ
ก็อยู่ก็อยู่
ไม่ต้อง
เอ้ยปิดผมผมผมปิดเสียงได้
เออปิดเสียงปิดเสียงมา
อ่ะ อันนั้นนะคอนโดแป๊บเดียว ต่อตึงมาละ เดิมพันมันก็แพ้มันหมา เฮียขา อาเธอร์ กูอาเธอร์
เฮ้ยรีบล้อเงียบๆดิทุกที
แล้วให้คนละหมัดไอ้เด็กคนละหมัดต่อยแล้วก็เบ่งไม่ติดท็อปแรงมันทำเป็นเก่ง ดูดิ ฟังกับจังซีมันก็นั่งลำบอง มันก็ไปเลยขา กูมียศถา แพ้มันมา
ลงลงไปเลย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 
เอางี้ผมรอพี่ต๊อดเปิดผมรอพี่ต๊อดเปิดแค่นั้นแหละ
ดึงขึ้นเลย
ฮัลโหลอยู่ปะ
ฝีมือไม่เข้าเลย
ฮัลโหล
ฮะผมผมคนนี้ผมคนนี้
มันเสียเปรียบนะ
มันก็เพดาน
ก็ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยตามให้แล้วกันนะ
ต่อพวกมึงระเบิด เกิดเชื่อเขาไม่ได้เฟี้ยว
กูมาแล้วพวกมึงไปไหน
ไปไหนไปลงมาไอ้เหี้ย
เฟลชา
คนไม่เยอะหรอกมันคนไม่เยอะหรอก
ฟักกันเซลซี่พวกก็นั่งแลมโบ เกี่ยวไม่ประโยชน์มันก็ไปเลยขา โอ้ยโดนแล้ว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
แล้วมันติดบอล ฟังกันเซ็กซี่พวกก็นั่งแลมโบ ไปแล้ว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  ไปแล้ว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 
มึงอะก็แตกเป็นป่ะ
ไปแล้ว
แตกเป็นไหมกูถาม ไรดำเฮียละ
หมัดมึงออกเปล่าหมัดมึงออกไหม
เฮ้ยกระตุกเหรอเอ้ยตกตกตกไปตกไปไปรุ่นปิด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 ก่อนเลย
ไอ้ตึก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 ไอ้
ตุกเหรอเฮ้ย
มึงก็ส่วนกูดิเหี้ยแก่ควาย
ตกได้ไงอ่ะ
ก็แตกไปปะเนี่ย
ทำเฮียอะไรพี่กูมึงอะ
กระตุกได้ไง
สามเลย
หายัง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 
ไก่อ่อนนี่สัส
โว้บับบับบับเกินไปเลยพี่
กูแค่ล้มไอ้ควายไม่ต้องไม่ต้อง
ปล่อยเองปล่อยกูเองกูเอง
ว้าวอยากว้าว ว้า
เองมันดีว่ะไอ้จอ
ตายสองตายสองตายสองนี่ตายสองผมเอาเอง
เฮ้ย
เวกเวก
เมาหมัดเว้ยเมาหมัดเว้ย
โง่ตาย
ไหวป้ามึงไหวกับกูป้า
เฮ้ยมึงไหวกูปะเออมึงไหวปะมึงมึงไหวปะ
ไอ้สัตว์รู้จักคำว่าบูนเปล่า
เออบูธอ่ะมึงรู้จักปะ
กูโดนกูโดนเพื่อนช่วยกูด้วยดิ
มึงรู้จักปะบูธอ่ะมึงรู้จักปะบูธอ่ะมึงรู้จักปะ
โง่อีกหนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปเลยพี่เกินไปพี่โง่อีกหนึ่งเว้ยเหี้ยมาดิเหี้ยโง่อีกหนึ่งเว้ยว้าว
ก็ต้องมาตัดหลัง
เฮ้ยเฮ้ยตายตายกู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 ตายไม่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 กูตัวพระเอกคุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะมึงงานหลังสุดกูนะเว้ย สู่เสียงไม่ได้อ่ะ
ครับออกวงด้วยครับ
ยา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 
ออกออกวงเลยครับ
เอ้ยไม่เว้ยไม่เว้ยมึงเอ้ยมึงฟังนะเว้ยหลัง
ออกออกครับออกไม่ออก
โอ้โหผมผมผมขอรอดด้วยดิตำรวจ
เอาไปครับออกออก
โอ้ยเหี้ย ไม่เว้ยไม่เว้ยมึงฟังกันนะเว้ยหลังสุดกูอะเสียไม่ได้จบปะไอ้เชี่ยกระจอกไอ้สัตว์ นิดนึงนิดนึงนิดนึงน้องชายพี่อ่านนิดนึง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 อ้ำ ไอ้เหี้ยหลุดคนเดียวนะกูหมดหล่อเลยไอ้สัตว์เหี้ยพอมึงคนเดียวเลยหลวดเหี้ย เว้ยพอมึงคนเดียวเลยหลวดไอ้สัตว์พอมึงกูหมดหล่อเอื้อ ว้าว เย้ พอยืนหลวดเลยไอ้สัตว์พอพอหลวด อย่า ไม่เงย มันก็เร็วซ้ำมันเร็วซ้ำมันจิตบอล
กี่คนเนี่ย เอส เอ็ม ดี อ่ะ
อ่าเหลือ อ่ะ
กี่คนอ่ะ
อ่าสองคนครับสองคน
กี่คนอ่ะเราอ่ะ
ครับอะไรนะครับ
เหลือคนเดียวเหรอยืนหนึ่ง
อ่าอ่าเหลือสองครับเหลือผมกับพี่คนนึง
เย้ แล้วมายืนหนึ่งเลย
แล้วเราไม่หนีเหรอเราอยู่ในวงแดงแล้วเนี่ย
แล้วถ้าผมต้องหนีอะพี่
อ้าวก็ตำรวจเห็นเหตุการณ์ที่เรา
อ้าวเหรอโทษพี่
ต่อยนี่
โทษพี่ผมลืม
เราไม่หนีเหรอ
เย้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้าว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยหล่อหล่อพี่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 หล่อพี่พี่เฮ้ยไม่ไม่ไม่เปล่าเปล่าเปล่าครับพี่เปล่าครับพี่ พี่พี่พี่ไปเลยพี่ มันก็เลยซ้ำเลยซ้ำจิตบอลแต่ละซีมันก็นั่งลำบอกหันกูหน่อยกว่ามันต้องร้องเคเอาถ้ามันไม่ยอมมันก็ไปเลียขา